ตอนนี้เราก็อยู่ที่วัดกล้วยนะครับ จังหวัดพระนครศรีอยุธยาเนาะตอนนี้แม่อ้อยกับอิงฟ้าก็จะ บูชาดอกไม้ธูปเทียนนะครับนี่ เท่าไหร่20 บาท ตามกำลังศรัทธานะครับ นี่สวยไหมน้องฟ้าพ่อจ๋าขอดูหน่อย โอ้ยยังสวยอ่ะ ไป ไปเดี๋ยวพ่อจ๋าไปไหว้ด้วย
ก็ไปเลย
ไป เดี๋ยวเรากราบไหว้บูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของวัดนี้ก่อนนะครับ
วัด
วัดกล้วยเป็นวัดที่สร้างขึ้นมาในสมัยกรุงศรีอยุธยาประมาณปี 2200 นี่นะครับของวัดกล้วยเนาะ
แสงสว่างจำนวนมากนะคะ ท่านมาหนึ่งท่านหรือมาหนึ่งคณะหนึ่งครอบครัวได้เลยนะคะ มาร่วมกันทำบุญแสงสว่างหนึ่งดวง 100 บาทค่ะ
นี่คร่าวๆนะครับ
มาเขียนชื่อนามสกุลให้นะคะครอบครัวของท่านในกล่องลงไปนะคะ
โอเคเราไปดูอิงฟ้ากันตอนนี้เรา กราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์เสร็จแล้วนะ
และท่านจะอุทิศบุญกุศลแสงสว่างนี้แก่ผู้ใด
ก็จะมี ปิดทองนะครับขององค์พระเนาะอิงฟ้าแล้วก็แม่อ้อยก็กำลังปิดอยู่นี่เลย
ท่านก็เขียนลงไปในกล่องได้เลยนะคะเดี๋ยวจะอนุโมทนาบุญให้นะคะเชิญนะคะสายบุญทุกท่าน
เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูข้างในกันว่าวัดกล้วยมีอะไรบ้างโอเคเดี๋ยวเรารออิงฟ้าข้างนอกกัน
มาแล้วเป็นโอกาสอันดีแล้วนะคะมาร่วมกันทำบุญแสงสว่างเมื่อวัดได้รับแสงสว่างจากท่านก็ปัจจัยของท่าน
คนก็ค่อนข้างเยอะนะครับนักท่องเที่ยว ตอนนี้เราก็จะกำลังจะเดินเข้าไปข้างในนะครับ ของวัดกล้วยเนาะเมื่อกี้เราก็ได้กราบไหว้บูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไปแล้ว นี่ตรงนี้เดินเข้ามาก็จะเป็นโบสถ์นะ ก็จะมีที่ให้อาหารปลาทุกวัดจะมีที่ให้อาหารปลานะครับเพราะวัดติดกับแม่น้ำเนาะ นี่อิงฟ้ากับแม่อ้อยกำลังมา นักท่องเที่ยวค่อนข้างเยอะนะครับ ข้างใน ที่เดินเข้ามา นี่ตัวนี้ก็จะเป็น โบสถ์ตัวนี้เป็นฝั่งนี้เป็นโบสถ์ รถจอดข้างในได้ด้วยนะเราไม่รู้เมื่อกี้เราก็เลยจอดรถข้างนอกจะเป็น2ลานนะ นี่ไงติดกับแม่น้ำเจ้าพระยาด้วย เป็นพระราหูอิง ฟ้าข้างในเป็นพระราหูด้วยลูก อ๋อนี่ไง ก็จะมีที่กราบไหว้บูชา ทีนี้ก็จะกราบไหว้บูชาได้นะครับ น้องฟ้ายกมือไหว้กันลูกสาธุ อ๋อเป็นพระราหู แล้วก็ พระนเรศวรมหาราช แล้วเราจะเดินไปทางไหนกันต่อไปตรงนู้นไหม
ตรงไหน
ตรงนู้นเขามีเหรอทางนี้เหรอทางฟ้าทางนี้กันลูก ทางนี้เป็นตลาดน้ำเหรอ
น่าจะเป็น อางมงคลให้
ตรงนี้นะ อ๋อตรงนี้เป็นร้านก๋วยเตี๋ยวของกิน เนี่ย เข้าไปดูด้วย
อ๋อ
อ๋อตรงนี้จะเป็นตลาด ติดกับแม่น้ำ
เอาอะไรดีคะเอารูไหมคะ
นี่ไงเอง อิงฟ้าติดกับแม่น้ำอีกแล้วอิงฟ้าเย็นอ่ะ ก๋วยเตี๋ยวน่ากินอ่ะ ร่มเย็นด้วย อิงฟ้ามีเรือด้วยตัวนี้ติดกับแม่น้ำนะครับ นี่ เราต้องเดินไปฝั่งนู้น ฮะ
อ๋อก็อยู่ตรงนี้เอง สะพานที่เราถ้าเราจะเข้าอยุธยาต้องขึ้นสะพานไงแล้วก็ลงไปนี่ไง
ใช่ไหม
ใช่
เหรอ แล้วเดินเลาะดูมีอะไรบ้าง มีฟ้าปลาตัวเบลอเองมีวัดกล้วยให้อาหารปลาได้เลยเอง ทุกที่ของวัดก็จะมีให้อาหารปลานะจะเป็นของคู่กัน แล้วเดี๋ยวเราเข้าไปให้ที่ของวัดอีกวัดหนึ่งก็ได้ดูอาหารปลา
สำหรับวัดกล้วยนะคะเรา3 คนก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ
ฟ้าแล้วเขาเดินดูตรงไหนกัน
แล้วพบกันใหม่ที่วัดต่อไปเลยนะคะ
พ่อไม่รู้อ่ะ
สวัสดีค่ะ
ตรงนู้นน่ะ